หัว เรียกว่า Kopf ตัวปากนาทาชาด้วยค่ะ เอ๊ะดูปากนาทาชาอีกครั้งนะคะ
Kopf.
ผมเรียกว่า Haare ดูปากนาทาชาอีกครั้งนะคะ
Haare.
ตา เรียกว่า Auge ดูปากนาทาชาอีกครั้งนะคะ
Auge.
จมูก เรียก Nase ดูปากนาทาชาอีกครั้งนะคะ
Nase.
ปาก เรียกว่า Mund ดูปากนาทาชาอีกครั้งนะคะ
Mund.
หู เรียกว่า Ohren ดูปากนาทาชาอีกครั้งนะคะ
Ohren.
คิ้วหนูยังไม่ได้บอก
คิ้วเรียกว่า Augenbrauen ดูปากนาทาชาอีกครั้งนะคะ
Augenbrauen.
ฟัน
ฟันเรียกว่า Zähne ดูปากนาทาชาอีกครั้งนะคะ
Zähne.
แล้วคำว่าฟันห่างมีไหมลูก <laughs> มีป่ะภาษาเยอรมันมีไหมฟันห่าง <laughs> มันมี <laughs> ก็เรียกว่าอะไร <laughs> อะคอคอ
คอเรียกว่า Hals ดูปากนาทาชาอีกครั้งนะคะ
Hals.
แขน
แขนเอ่อเรียกว่าเอ็ม arm เอ่อ
เอาลืมลืม
เอ่อเอ่อเอ็มคืออะไรอีกล่ะเอ่อฟังนาตาชาอีกครั้งนะคะ
ดูปาก
เอ่อดูเอ่อดูปากนาตาชาอีกครั้งนะคะ
Arm.
อะไรอีก
นิ้ว
เอ็ม finger ดูปากนาตาชาอีกครั้งนะคะ
Finger.
มีอะไรอีก
ขา
ค่ะ เรียกว่า Fuß ดูปากนาตาชาอีกครั้งนะคะ
Fuß.
อะไรอีก
ก้น
ก้น เรียกว่า ก้นเรียกว่า โพ โพดูปากนาตาชาอีกครั้งนะคะ
Po.
มีอะไรอีกไหม
ท้องท้อง
ท้องเรียกว่าเบาดูปากนาทัชชาอีกครั้งนะคะ
เบา
<laughs> ลองเบาเบาสิเบาสองครั้ง
เบา เบา
อะไรอ่ะ
เหมือนอะไรรู้ไหมเบาเบา <laughs> อ่ะคิดดูเหมือนอะไร
มัน
เหมือนตัวอะไรร้อง
อืม เบาเบา
บู บู อ่ะลองใหม่ดิเบาเบาเลยเบาเบาใส่กล้องเลย
เบา เบา
เสียงเหมือนหมาน้อยอ่ะหมาน้อยมันหอนเขาเรียกหมามันหอนเบา เก่งจังเลยคุณครูเก่งมากเลยเดี๋ยววันนี้สอนแค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะคุณ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณครูสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวหนูมาสอนใหม่นะคะ
ค่ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวหนูมาสอนใหม่นะคะ
เดี๋ยวหนูสอนมาใหม่นะคะ
เดี๋ยวหนูไปสอนหนูไปหัดภาษาไทยก่อนนะคะหนูยังมั่วอยู่เลย <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย